คือเป้าหมายของทรัมป์เนี่ยก็คือทำให้จีนซวนเซให้ได้มากที่สุด การซวนเซได้มากที่สุดก็คือเรื่องของไม่ให้น้ำมันไปจีน อันนี้แน่นอน แนวเดียวกันก็ไปทำให้น้ำมันเนี่ยที่จะมาที่จีนน้อยลง ให้เกิดมีปัญหา แล้วก็ทำให้น้ำมันตลาดโลกลดลง ให้มันเกิด surplus หรือว่าส่วนเกินของอุปทานรถไฟฟ้า อสังหาธนาคารก็จะพังตามเห็นไหมมันเป็นกระบวนการที่ยำประเทศจีนแบบไม่มีทางไป แล้วก็นอกจากที่จะ ไป อะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันก็มีการที่จะขายอาวุธให้ล็อตใหม่ให้ให้ไต้หวันเนี่ยล็อตที่แล้วเนี่ยจีนเดือดแล้วนะนี่เดือดมากเลยอ้าวขายอีกล็อตหนึ่งเอาให้ตายไปข้างหนึ่ง เพื่ออะไรครับเพื่อให้จีนเดือดเพราะจีนเดือดเนี่ยจีนจะไปเอาเงินที่จะไปพัฒนาประเทศให้รวยๆเนี่ยนะ เอาไปสร้างอาวุธพอไปสร้างอาวุธปังเงินที่จะไปดูแลประชาชนจะลดลง
ค่ะ ซึ่งนอกเหนือจากสหรัฐอิหร่าน สหรัฐกรีนแลนด์ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ที่ก็ยังคงเป็นสหรัฐเหมือนกัน แล้วก็เป็นข่าวที่หลายๆคนยังคงจับตาดูอยู่เช่นกันค่ะ ก็คือสหรัฐไต้หวันจีนค่ะ มีข่าวมาเหมือนกันค่ะว่าทางสหรัฐเองเนี่ยก็บรรลุข้อตกลงกับไต้หวันแล้วนะคะ ที่ว่าจะลดภาษีนำเข้าไต้หวันลง ท่านมองฝั่งนี้ว่ายังไงคะ ท่านมองว่าสงครามเศรษฐกิจของฝั่งนี้เนี่ยบรรเทาลง เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมมันน่าจะเบาลงแล้วหรือยัง หรือท่านมองอย่างไรคะ
คือเป้าหมายของทรัมป์เนี่ยก็คือทำให้จีนซวนเซให้ได้มากที่สุด การซวนเซได้มากที่สุดก็คือเรื่องของไม่ให้น้ำมันไปจีน อันนี้แน่นอน แล้วผมไม่เชื่อว่าอยู่ดีจะไปรบกันหรอก เพราะว่าถ้าไปรบเนี่ยมันสะเทือนทั้งทั้งคู่ นะครับสะเทือนทั้งคู่สหรัฐก็จะสะเทือน จีนก็สะเทือนแต่ไอ้ขู่ในเรื่องธรรมดา แล้วก็นอกจากที่จะไป อะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันก็มีการที่จะขายอาวุธให้ล็อตใหม่ให้ให้ไต้หวันเนี่ยล็อตที่แล้วเนี่ยจีนเดือดแล้วนะนี่เดือดมากเลยอ้าวขายอีกล็อตหนึ่งเอาให้ตายไปข้างหนึ่ง เพื่ออะไรครับเพื่อให้จีนเดือดเพราะจีนเดือดเนี่ยจีนจะไปเอาเงินที่จะพัฒนาประเทศให้รวยๆเนี่ยนะเอาไปสร้างอาวุธ พอไปสร้างอาวุธปังเงินที่จะไปดูแลประชาชนจะลดลง แล้วก็จะเหมือนสหภาพโซเวียตสมัยเรแกน ก่อนเรแกนคือเรแกนมามันเป็นจังหวะพอดีเพราะเรแกนเนี่ยเขาจะทำเรื่อง Star Wars ถ้าจำได้สมัยนู้นนะนะปีประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าอะไรเนี่ยเขาจะทำให้ดาวเทียมแล้วว่าขีปนาวุธของรัสเซียมาที่ไหนผมยิงได้หมดคุณไม่มีทางขึ้นจากฐานยิงอะไรเนี่ย ตัวของโซเวียตสมัยนั้นก็ตกใจ ลงทุนเรื่องของ ไอ้อาวุธต่างๆเนี่ยมหาศาลเลยแล้วตังค์หมด ไม่มีจะกิน พอมีจะกินก็พังเลยนะครับอันเนี้ย ผมว่าก็เป็นยุทธศาสตร์ของสหรัฐที่จะ ยั่วให้จีนเนี่ย ต้องสร้างอาวุธหรือผลิตอาวุธมากขึ้นเกินความจำเป็น แนวเดียวกันก็ไปทำให้น้ำมันเนี่ยที่จะมาที่จีนน้อยลง ให้เกิดมีปัญหาแล้วก็ทำให้น้ำมันตลาดโลกลดลงให้มันเกิด surplus หรือว่าส่วนเกินของอุปทานรถไฟฟ้า อสังหาธนาคารก็จะพังตามเห็นไหมมันเป็นกระบวนการที่ยำประเทศจีนแบบไม่มีทางไปอ่ะดูแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วดูแต่จีนก็ยังสู้เก่งนะทั้งจีนรัสเซียรัสเซียก็ยัง growth อยู่มี growth อยู่แต่ว่าต้นทุนต่างๆเนี่ยมัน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 ท่วม growth อย่างจีนนี่ ทางออกนำเข้าเนี่ยมันเริ่มเริ่ม gap เนี่ยเริ่มเหลือนิดเดียวแล้วก็แสดงว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันตึงหมดมันไม่มีส่วนเกินที่จะไปช่วยตรงไหนได้ มีแต่จะ ประคองตัวนะครับ แต่นี้ก็หมายความว่าจีนกำลังจะเข้าถึงจุดวิกฤตที่เราต้องดูอีกทีว่าจะเอายังไง นะมันก็ต้องดูที่อิหร่านว่าเขาได้จริงไหมถ้าได้จริงนี่ จีนนี่เป๋เลย เป๋แล้วก็ไม่รู้จะทำไงนะครับแต่สมมติไม่ได้อิหร่าน จีนยังอยู่ในสถานีนี้เดิมได้เนี่ยก่อนจะโจมตีไต้หวันเขาจะไม่ต้องได้น้ำมันก่อน น้ำมันจากตะวันออกกลางวิธีการคือต้องได้ประเทศพม่าข้างบ้านเรา ทางใดทางหนึ่งหรือมีข้อตกลงทางใดทางหนึ่งให้มีการต่อท่อน้ำมันตรงจากตะวันออกกลางเนี่ยมันก็มีเรือมานะแต่ว่าส่งจาก เมียนมาตรงไอ้ราชไข่ซึ่งอารักันมันยึดอยู่ อารักันมันยึดอยู่แล้วมันจะยอมไม่ยอมเนี่ยคือสหรัฐเขาหรือตะวันตกก็ได้หรือว่าจะอินเดียก็ได้อินเดียก็ไม่ถูกกับจีนอยู่ใช่ไหมเขาก็จะไปล็อกไว้ อ่าให้จะมาผ่านผมอ่ะจ่ายตังค์เยอะๆหน่อยหรือว่าให้ไปน้อยๆหน่อยอ่านี้จีนก็ยุ่งแล้วดังนั้นจีนถึงจะต้องมองเป็นสอง option option นี้ option หนึ่งกับอีก option นึงก็คือเรื่อง land bridge ของไทย เพื่อจะต่อรถไฟความเร็วสูงเนี่ยเข้าไปที่จีนได้ ถ้าเกิดมันไม่ถล่มนะอุโมงค์อย่าถล่มใหม่ให้มันถล่มน้อยๆหน่อยแล้วก็ส่งส่งน้ำมันจากไทยเนี่ยขึ้นไปจีน มันก็จะทำให้เขาพร้อมจะโจมตีไต้หวันแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะไงเพราะว่าถ้าเกิดทางสหรัฐไปได้อิหร่านเนี่ยยุทธศาสตร์โลกหรือภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันเลย จีนเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นทางที่จะไปยึดไต้หวันได้แล้วผมก็ยังเสนออยู่ตลอดเวลาวิธีการยึดไต้หวันง่ายสุดคุณเอาเงินมาให้ก๊กมินตั๋งเยอะๆพรรคก๊กมินตั๋งอ่ะที่เขาอยากรวมกับคุณอ่ะให้เขาเป็นรัฐบาลให้ได้สินะ คือคือจริงๆคนคนที่เลือกพรรคฝ่ายค้านตอนนี้เป็นรัฐบาลเนี่ย คือเขาเป็นคนพื้นเมือง ส่วนก๊กมินตั๋งนี่เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่มาอยู่ใช่ไหมแล้วเขาก็อยากที่จะกลับไปอยู่แผ่นดินใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนในเกาะไต้หวันเองไม่ยอม ก็ต้องดูกันไปแต่วิธีการง่ายสุดก็คือเอาชนะทางการเมืองง่ายกว่าประหยัดประหยัดเงินกว่าแต่ถ้าใช้กำลังเนี่ยยากนะครับ
ค่ะ หากว่าโดนัลด์ทรัมป์นะคะสามารถที่จะจัดการกับฝั่งของอิหร่านได้จริงๆค่ะ อย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้ แล้วจีนเองมีอาวุธลับอะไรที่อาจจะรอหรือว่าสามารถหยิบมาใช้เพื่อที่จะกลับมายึดคืนอำนาจในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งมหาอำนาจของโลกได้ไหมคะ
จีน เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ต้องคิดเลยไม่มีทางสู้สหรัฐ ไม่มีทาง มีทางเดียวก็คือเป็นมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจเหมือนที่ญี่ปุ่นเป็นสมัยก่อน ตอนนั้นเนี่ยถ้าจะอยู่ให้รอด ก็คือเป็นประเทศมหาอำนาจด้านเศรษฐกิจแล้วก็จะพยายามไปแข่งด้านอาวุธกับทางสหรัฐคือเหมือนต้องคุณต้องยอมสยบหน่อยเมื่อท่านสีขึ้นมาเนี่ยท่านก็คิดการไกลท่านบอกว่าจะต้องกลับเป็น ประเทศจีนทำเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเป็นเจ้าโลกอีกรอบไงพอคุณตั้งสโลแกนนี้มาก็ยุ่งเลยทีนี้ทั้งยุโรปทางสหรัฐก็มาฟาดคุณไงตอนแรกอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วก็ค้าขายกันปกติพอคุณตั้งสโลแกนตรงนี้แล้วก็ One Belt One Road ก็ดูแล้วดีแต่ One Belt One Road เนี่ยมันคือเส้นทางของจักรวรรดินิยมเพราะว่ามันมีถนนโรมันมีถนนจินซีใช่ไหม ก็คือการสร้างถนนสร้างการติดต่อเพื่อจะไปยึดประเทศอื่นๆมาเป็นประเทศสลาด อันนี้เป็นแนวคิดคลาสสิกนะซึ่งฝรั่งเขาพอเห็นคุณประกาศเขาก็ตกใจไง แล้ว One Belt One Road คุณก็ไปยุ่งกับศรีลังกากลายเป็น กลายเป็นว่าเป็นรัฐบริวารของคุณแล้วอะไรเงี้ยเขาเห็นพฤติการต่างๆเหล่านี้เขาไม่เขากลัว ฝรั่งขี้ตกใจคุณไปทำให้ฝรั่งตกใจคุณแทนที่คุณจะอยู่เงียบๆแล้วก็เก็บเงินไปเรื่อยๆกระทั่งคุณ มีเทคโนโลยีสูงใกล้เคียงกับเขา แต่เนี่ยการแข่งขันทางเทคโนโลยีเนี่ยจีนก็วิ่งมาไกลแล้วล่ะแต่ว่าเทคโนโลยีขั้นสูงสุดจริงๆนะมันไม่ทันเขาไงจะไม่ถึง ถึงแม้ว่าจะมีโฆษณามาว่าจีนเป็นเบอร์หนึ่งนู่นเบอร์หนึ่งนี่อะไรก็แล้วแต่ถึงเวลาพิสูจน์จริงๆเนี่ยอย่างกรณีเวเนซุเอลาเนี่ยไอ้ระบบต่อสู้อากาศยาน ระบบ เขาเรียกอะไรเรดาร์เนี่ยที่จะป้องกันภัยทางอากาศเนี่ยคุณไม่เห็นเครื่องบินของสหรัฐเลยเหรอ คอปตงคอปเตอร์ก็ไม่เห็นใช่ไหม บินเข้ามาแล้วมากวาดเวเนซุเอลามาดูโรหน้าตาเฉยอะ ทั้งที่คุณเอาระบบไปวางไปเต็มไปหมดแล้วก็ตัวไอ้บุ๊กอะ เอ็ม ทรี อะไรต่างๆที่เป็นเป็นตัวขนาดระยะกลางระยะไกลเนี่ยถูกทำลายเรียบหมดอะไรเงี้ยก็แสดงว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศคุณใช้ไม่ได้เลย มันไม่ใช่นะเป็นเป็นสิ่งที่สู้กับสหรัฐไม่ได้ไง นี่ถ้าเกิดลุงคิดเสียว่าถ้าเกิดการสงครามกับสหรัฐจริงแล้วสหรัฐใช้กำลังจริงนะคุณแน่ใจหรือว่า ปักกิ่งจะอยู่รอด ใช่ไหมมันมันเสี่ยงนะ แต่ว่าไม่เกิดสงครามแบบนั้นหรอกเชื่อเถอะ เพราะว่ามัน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 ลำบากทั้งโลกไม่เกิด ต่างคนต่างขู่ไปงั้นนะครับ ผมก็เห็นว่าโอกาสที่จะยึดไต้หวันลดลงไปเยอะ ถ้าสมมุติว่าตัวของ สหรัฐได้อิหร่านนะการจะยึดไต้หวันลดลงไปเลยนะครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ท่านพูดถึงรัสเซียกับจีน หลังจากนี้ค่ะ ท่านมองว่าท่าทีของรัสเซียกับจีนจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากนี้ไปอีกไหมคะ หรือหากว่ามีการโจมตีท่าทางหรือท่าทีของทั้งสองประเทศนี้จะยังคงเป็นแบบนี้อยู่ไหมคะ
รัสเซียไม่ยุ่งแต่อาจจะพูดว่าแรงๆอะไรก็แล้วแต่ ถ้าการโจมตีคุณพูดไม่ได้หรอกรัสเซียคุณไปโจมตียูเครนก็พอกันนั่นแหละตอนนี้ ระเบียบโลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะอ้างสหประชาชาติกันยังไงก็ตามเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า ระเบียบโลกเก่า ที่ทางสหรัฐเนี่ยเป็นผู้ร่างขึ้นมาหลังสงครามโลกที่สองเนี่ยมันเลิกไปแล้ว จากท่าทีของรัสเซียจากท่าทีของสหรัฐที่เปลี่ยนไปและสหรัฐเนี่ยไม่สนใจเรื่องของการคุ้มครองโลกอีกต่อไป สนใจแต่ว่าตัวประเทศเขาเนี่ยเป็นประเทศ ที่ยิ่งใหญ่ ตอนนั้นประเทศสหรัฐก็จะกลายเป็นประเทศล่าอาณานิคมเหมือนอังกฤษฝรั่งเศสสมัยก่อน รัสเซียก็ล่าอาณานิคมไปแล้วจะไปบุกยุโรปแต่ว่าไปติดอยู่ที่ยูเครนพลาดไปหน่อยส่วนจีนก็ล่าอาณานิคมทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วประเทศต่างๆที่ไปกู้หนี้ยืมสินของจีนมาก็เป็นก็นโยบายต่างๆก็ต้องเดินตามจีนหมดหรือบางประเทศยังไม่ได้ไม่ทันได้กู้หนี้ยืมสินก็เปิดให้จีนเข้ามาเต็มประเทศไปหมด ก็มีตึกนู่นถล่มไอ้เครนนั่นพังไปตามภาษาของประเทศนั้นๆซึ่งไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะนะเราอย่าไปโยงนะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เขาล่าอาณานิคมกันทั้งโลกนะครับดังนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวให้ดีแต่นี้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าทั้งรัสเซียทั้งจีนก็จะยืนอยู่ที่ผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลัก ไอ้สหรัฐทำอะไรเรื่องคุณ ผม ผมก็เอากับพวกผมถ้าเอากับพวกผมจริงก็ต้องไปช่วยอิหร่านซึ่งตอนนี้ยังไม่ช่วยเลยจริงไหม ถ้าจะช่วยเมื่อสหรัฐเรื่องเขาเคลื่อนกำลังรัสเซียต้องเคลื่อนกำลังเข้าไปช่วยอิหร่านถามว่าไปไหมไม่ไป ไม่ไปคือจบครับให้กำลังใจเฉยแล้วก็เดินยืนดูเพื่อนรบไปมันจะเป็นอย่างนั้นครับ